สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผมจะพามาเบิ่งเครื่องปรุง ให้พี่น้องทายว่ายายมื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังสู่กินเด้อ สิมีเครื่องปรุงให้เบิ่งว่ามีหยัง ให้ทายพี่น้อง นี่ มีผักชีบ่ กับบักพริกนะครับ แล้วก็ปลาทูพี่น้อง ปลาทู เห็นบ่ เด้อ เครื่องปรุง และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลย นี่พี่น้อง นี่เด้อ นี่ เอาให้ทายว่ายายสิเฮ็ดเมนูหยังสู่กินพี่น้อง ให้ทายเด้อ ผู้ใดทายถูกนี่มากินนำกัน พี่น้อง คุณแม่เฮ็ดหยังกินน้อ โอ้ อย่าว่าได้ตำมะเขือ โอ้โห อีหลี พี่น้อง คุณแม่ตำมะเขือ ซุปมะเขือแม่นล่ะ โอ้ บัดสุดท้ายเลย ซุปมะเขือเนาะพี่น้องเนาะ เอาแล้วๆ ก็สิมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ซุปมะเขือก็สิมีนี่แหละ ปลาทู ปลาเทินนี่แหละครับ ตำมะเขือ ตำใส่กับบักพริกกับบักอันปลาทูก็ใส่เครื่องปรุงครับ โอ้ เฉพาะเราขั่วงาเนาะพี่น้อง มาเบิ่ง นี่งาเราขั่วไว้เด้ โอ้ นี่ นี่ งา งา เนี่ย งา มีปลาแดกพร้อม โอ้ ปลาแดก ผงชูรส ใหญ่ปะ โอ้ แซ่บ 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 ก็ละผงชูรสบัดนี้ เอา นี่ผงชูรสนี่ ใส่งาพร้อม ยายว่าจั่งแซ่บ ว่าเฉพาะเราขั่วงาซะ นี่ใส่งาเข้าไปแล้วครับพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่หลายครับ น้ำปลาบ่ น้ำปลานำบ่นี่ น้ำปลาพร้อมเด้ คิดว่า เอา เผื่อไว้ อาจ้ะ ของแซ่บของทุกๆ คนครับ ซุปมะเขือ ว้า อยู่ต้มมะเขือว่ะ ใส่ไปแล้วบัดนี้ ไม่มีอัตราส่วนให้บอกนะครับ เพราะว่าแล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ยายสิใส่ <laughs> มันมีผม มีผม ออกไปละ เส้นผมก็ได้ เอา นี่ ปลาแดกต้มเองนะครับ คุณแม่ต้มเองเลย เบิ่งบัดนี้ ป๊าด หอมแล้ว บ่ทันได้ตำ บ่ทันได้สวดนี่ หอมแล้ว เนี่ย ถือว่ากินได้เลยครับนี่ ได้แล้วครับ ปรุงส่ำนี้ก็ได้ นะ มาถ่ากินนำกันเด้อพี่น้อง ไป นี่แหละคือเมนูเด็ดครับ มา ไปกินนำกันพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง คุณยายแล้ว เดี๋ยวมันสิซิมสู่เบิ่งเด้อ สิซิมสู่ มันจะเป็นยังไง ซิมก่อน เอา กินข้าวนี่เด้อ เดี๋ยว ขออนุญาตกินข้าวพี่น้องบัดนี้ มา กินกัน